ระหว่าง i9 Gen 12 12900K กับ i9 Gen 13 13900K เลือกตัวไหนดี เราต้องยอมรับนะครับว่าเทคโนโลยีสมัยนี้ไปไกลมากนะครับ CPU ก็เหมือนกันนะครับ จะเปลี่ยนทุกๆปีนะครับ ความแตกต่างระหว่าง i9 Gen 12 กับ i9 Gen 13 นะครับ ที่ผมจะมาเปรียบเทียบให้ทุกคนได้ดูก็คือตัว i9 12900K กับ i9 13900K นะครับ ที่เป็นตัวท็อปๆนะครับผม เดี๋ยวเริ่มต้นนะครับผม 9 12900K กับ i9 13900K จะใช้เป็นซ็อกเก็ตเมนบอร์ดเดียวกันนะครับ สามารถใส่ร่วมกันได้นะครับ ถ้าเป็น i9 Gen 12 สามารถใส่เมนบอร์ด i9 Gen 13 ได้ ส่วนถ้า i9 Gen 13 จะมาใส่เมนบอร์ดของ i9 Gen 12 นะครับ ต้องอัพ BIOS ให้เรียบร้อยนะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับผม ส่วนในด้านเทคโนโลยีนะครับ 2 ตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีเหมือนกันนะครับผมนะครับ ส่วน Core Thread นะครับผม i9 13900K จะมี 24 Core 32 Thread ส่วน i9 12900K จะมี 16 Core 24 Thread นะครับผม ซึ่ง i9 13900K ก็แรงกว่าอยู่แล้วครับ เพราะว่ามี Core Thread เยอะขึ้นนะครับ ส่วนในด้านของเทอร์โบสูงสุดของตัว i9 13900K นะครับผม จะอยู่ที่เทอร์โบสูงสุดที่ 5.8 GHz ส่วน i9 12900K จะอยู่ที่ 5.2 GHz นะครับ ซึ่งตัว i9 13900K ก็ชนะในส่วนตรงส่วนนี้ไปนะครับผม ส่วนคะแนน Benchmark นะครับ ตัว i9 13900K นะครับ จะได้คะแนนอยู่ที่ 2,259 คะแนน ส่วน i9 12900K Gen 12 นะครับ จะอยู่ที่ 1,989 ซึ่งต่างกันอยู่ที่ 270 คะแนนนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับผม ส่วนในเรื่องราคานะครับ i9 13900K ตัว Generation ล่าสุดราคาที่ขายตามตลาดทั่วไปนะครับ จะอยู่ที่ 26,000 บาทนะครับ โดยประมาณนะครับ ส่วน i9 12900K ราคาที่ขายตามตลาดอยู่จะอยู่ที่ประมาณ 23,000 บาทนะครับ โดยประมาณนะครับผมจะต่างกันอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับสำหรับ recommend หรือการแนะนำนะครับสำหรับ Nextcomputer นะครับผม ถ้าลูกค้าเพิ่มงบได้ หรือมีงบเพิ่มได้นะครับ ผมแนะนำให้ไป i9 13900K ไปเลยนะครับ โดยที่เราอาจจะไปประหยัดเรื่องตัวบอร์ดนะครับ จาก Z790 ที่เป็นตัวท็อปนะครับ อาจจะลดลงมาเป็น Z690 ที่เป็นตัวท็อปเหมือนกันก็ได้นะครับ ก็จะ save งบลงมาได้ประมาณ 2-3,000 บาทนะครับผมแนะนำให้ไป generation ล่าสุดดีกว่านะครับ เพื่อที่จะไปต่อได้ไกลกว่านี้นะครับ